หลวงปู่ศิลา เล่าฮุนเซนเป็นพญามารผู้ใจบาป คาดจุดจบปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พระราชวัชรธรรมโสพล ศิลา สิริจันชู หรือหลวงปู่ศิลา เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน ผู้ที่ได้เผยแผ่บารมี ทั้งอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล และมอบเงินให้กองทัพไทย เพื่อใช้ในการปกป้องอธิปไตยมาอย่างต่อเนื่อง ผ่านพลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง ได้เล่านิทานตำนานปราสาทเขาพระวิหาร และจุดจบของปัญหาแนวชายแดนไทยกัมพูชา ต่างวาระ แต่เหมือนกันทั้งสามวาระ ที่ทำเอาคนที่ได้ฟังแล้วต้องขนลุก ดังนี้ วาระแรก วันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาเก้านาที ที่วัดสวนธรรมปิติ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท บ้านแก่แปก ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันนั้นมีสาธุชนจากทั่วทุกสารทิศ ต่างเดินทางเข้ากราบสักการะขอพรกับหลวงปู่ศิลาอย่างเนืองแน่น และยังมีทหารกล้าที่รอดจากระเบิดคือ สิบเอกบรพงษ์หระบัน สังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่แปด กรมทหารปืนใหญ่ที่สาม ได้เดินทางเข้ามากราบสักการะ ถวายตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศิลา โดยหลวงปู่ศิลาได้เมตตามอบเหรียญขุนแผน ยอดขุนพลให้ไว้พกติดตัวเพิ่มอีกเหรียญ และหลวงปู่ยังได้มอบวัตถุมงคลให้ทหารอีกนายที่อยู่กองพันเดียวกัน คลานเข้ามารับวัตถุมงคลจากมือหลวงปู่ไว้ เป็นสิริมงคลด้วย วาระที่สอง วันที่เก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้า เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ที่วัดสวนธรรมปิติ หลวงปู่ศิลา เป็นประธานอุปถัมภ์ฝ่ายสงฆ์ในพิธีทอดผ้าป่าต้นไม้ โดยมีพลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง เป็นประธานอุปถัมภ์ฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยพลตากิติพงษ์ เนื่องชมพู ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เป็นประธานกรรมการดำเนินงาน โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสนั่นจตุพันธ์ ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ พุทธศาสนิกชน และผู้สื่อข่าว ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง โดยเฉพาะ เอฟ ซี ท่านแม่ทัพกุ้ง ที่มารอขอถ่ายรูปเซลฟี่จำนวนมาก วาระที่สาม วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ที่วัดสวนธรรมปิติ วิทยาลัยการทัพบก โดยนายอัศวินตีรวัฒนพงศ์ ประธานวทบหกเก้าพร้อมด้วยคณะ ได้ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพลตาตรีศิรสัน เยื้อนสงวนชัย ผบก.พชจวกาฬสินธุ์ คุณจุรีพรสินธุไพร ประธานแม่บ้านตำรวจ พันเอกพิเศษนายแพทย์โสรัตน์พลชัย รองผอ.สำนักงานแพทย์ทหารกองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมทีมงานรักตา และแม่บ้านตำรวจ ร่วมกันจัดกิจกรรม โครงการสายตาใส ใจอาสา ถวายหลวงปู่ศิลา ด้วยการจัดบริการตรวจโรคตา มอบแว่นตาสายตา และเวชภัณฑ์ให้ประชาชนฟรี เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และน้อมเกล้าถวายพระพร เนื่องในวโรกาสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ทำการตรวจวัดสายตา และแจกแว่นตาฟรีให้ประชาชนที่มาต่อคิวจำนวนมาก สำหรับทั้งสามวาระ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เมตตาเล่านิทานให้พุทธศาสนิกชนที่เข้ากราบสักการะว่า ครูอาจารย์ใหญ่ทางฝ่ายปราสาทเขาพระวิหาร หลายองค์ที่คอยปกป้องคุ้มครองเขาพระวิหารอยู่ในถ้ำมีชื่อเป็นภาษาเขมร ต่างก็ช่วยคุ้มครองคนดี โดยหลวงปู่ศิลาได้แผ่เมตตาจากเทพต่างๆ จากชั้นต่างๆ ขอความเมตตาทุกชั้นฟ้าทุกวิมานให้ช่วยเพราะ ตัวหลวงปู่เองไม่มีอะไรขลัง ต้องอาศัยให้ท่านช่วย ทุกองค์ก็ตอบรับปากจะช่วย ยังบอกว่าทหารไทยสู้ได้แค่มารฮุนเซน ทั้งนี้หลวงปู่ศิลายังได้เมตตาเล่าตำนานอีกว่า แรกๆต้นตอของกัมพูชา ชื่อพ่อใหญ่ทอง ไปเรียนของดีจากพระฤาษีทางลาว เลยไปได้นาคเป็นเมียชื่อสุคนธา พอเรียนศาสตร์และศิลป์เสร็จแล้ว เลยพาเมียกลับกัมพูชา ได้ลูกได้เต้าหลายคน มีลูกคนหนึ่งชื่อพระยาละแวก ที่มีนิสัยคดโกงอยู่ตลอดเวลา ได้ขอพรพ่อ ไปตั้งเมืองใหม่อยู่บนยอดเขา ต่อหน้าดีแต่ไม่ถึงนาที ก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเหมือนฮุนเซน เหมือนเลียนแบบกันมาเลย พอไทยเผลอก็แอบมารบแถบจังหวัดตามแนวชายแดนของไทย ดูเหตุการณ์แล้วเชื่อเขมรไม่ได้หรอก ทหารไทยไม่ตอบโต้ ยิ่งวางระเบิดเพิ่ม ฮุนเซนเป็นพญามารผู้ใจบาป ส่งโดรนมาสอดแนมอยู่เรื่อยๆ มีใต้เมืองบาดาลของกัมพูชาส่งสารมาบอกว่า พ่อแม่เอ๋ย ทำยังไงถึงจะเลิกการสู้รบ ก็น่าจะทำให้กัมพูชาพังย่อยยับไปครึ่งประเทศ กัมพูชาถึงจะยอมหยุดยั่วยุ คำเตือนลึกลับ อย่าประมาท แม้แสงสว่างจะอยู่ใกล้ แต่เงายังเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลัง คำเตือนนี้เกิดขึ้นหลังจากที่หลวงปู่ศิลาเดินทางไปบริจาคข้าวสารและเงินทุนให้แก่กองทัพภาคที่สองเพื่อสนับสนุนการสร้างฐานที่มั่นตามแนวชายแดนตะวันออก คำกล่าวนี้ถูกตีความว่าแม้สถานการณ์ในปัจจุบันอาจจะดูสงบและมีความหวัง แต่ก็ยังคงมีภัยอันตรายหรือสิ่งไม่ชอบมาพากลที่กำลังแอบเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเป็นคำเตือนให้ทุกคนไม่ประมาทและระมัดระวังตัวอยู่เสมอ การเคลื่อนไหวที่ชายแดน คำเตือนของหลวงปู่ศิลานั้นอาจจะเชื่อมโยงกับการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติบริเวณชายแดนด้านตะวันออก รวมถึงการขยับกำลังพลและการสร้างฐานใหม่ ซึ่งอาจเป็นการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต คำเตือนถึงการเปลี่ยนแปลง ให้เตรียมให้พร้อม อย่าหวังว่าอะไรจะเหมือนเดิม คำพูดนี้ของหลวงปู่ศิลาเน้นย้ำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงอย่างเงียบๆ และอาจส่งผลกระทบต่อรากฐานของประเทศในหลายๆด้าน ซึ่งเป็นคำเตือนให้ประชาชนเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น และไม่คาดหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะยังคงเป็นเหมือนเดิม หลวงปู่ศิลาได้เปิดเผยว่า วัตถุมงคลที่ผู้คนศรัทธาและรู้จักกันในนามของท่านนั้น แท้จริงแล้วไม่ใช่ของท่านโดยตรง แต่เป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมา ท่านอธิบายเพิ่มเติมว่า ประสบการณ์เหนือธรรมชาติที่ผู้คนได้รับ เช่น การฝันเห็นท่าน หรือการหายจากโรคภัยไข้เจ็บ อาจเป็นผลงานของเทพเทวดาที่ต้องการได้บุญ จึงได้เนรมิตตนเป็นหลวงปู่เพื่อช่วยเหลือผู้คน ซึ่งท่านแสดงความถ่อมตนว่า ท่านเป็นเพียงพระธรรมดา ไม่ได้เป็นผู้สั่งให้เทพเทวดาทำเช่นนั้น
หัวหน้ากองทัพภาคสองเพิ่นก็มาเล่นนำอยู่ดอก ก็บอกเพิ่นอยู่คอยพายุอย่าไปหมายอย่าเปิดเยอะเลยว่า กะสิรบกันไปอีกแล้ว เจ็ดมื้อพุ่นล่ะ เรื่องกับทำนี้แล้วก็คือมันยัง พลิกหน้าพลิกหลังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เอาประเทศอื่นมาซอยอยู่คนโทษเลยพอแล้วจังเสียคันเฮานำข่าวบ่ลง นั่นคือว่างระเบิดฮะโลด เอาบ่ ต้องเขาไว้ใจงานนำ ครับ โอ้ย อัน ฮุนเซนน่ะเป็นพญามารผู้ใจบาปเดือน ต้นรับหลังก็เป็นอย่างนี้โอ้ย เห็นมาที่เขากันย้อนมาเลย ส่งตะโนดตลอดมาดังอย่างนี้ไหนโตตอนนี้คือ มันหัวหน้าของข้าวขาดสองก็จะมาเลยนั่งอยู่หรอก เขาขอไปดูคอยพายุไหนจะไปหมายเรื่องเบอร์เยอะเลยว่า กะทิโลกอันไปดีก็ เจ็ดหมื่นคนละ มันเรียนกับคำนี้ถึงแล้วของเป็นวันนั้น พลิกหน้าพลิกหลังเฮ็ดเรียกที่ไหน เอาประเทศอื่นมาทองให้ทุกคนเล่าเลยคนแล้วนะเสีย